จากกรณีที่เกิดเหตุคนร้ายปาระเบิดไปป์บอมใส่ป้อมจุดตรวจร่วมทางพาดรถไฟถนนรถไฟเขตเทศบาลนครยะลาเหตุเกิดเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีของค่ำวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งจากเหตุระเบิดดังกล่าวทำให้มีประชาชนที่สัญจรไปมาบริเวณจุดเกิดเหตุถูกสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บจำนวนหกรายโดยหลังเกิดเหตุมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยได้เข้ารับผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลยะลาเป็นการด่วน จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองยะลาและชุดไทยอาสาป้องกันชาติเข้าปิดกั้นที่เกิดเหตุและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่ใช้เส้นทางได้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวเป็นการชั่วคราว พร้อมทั้งได้ประสานให้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเข้าตรวจสอบและเก็บกู้วัตถุระเบิดอีกหนึ่งลูกที่ยังไม่ทำงานจึงปิดกั้นที่เกิดเหตุและทำการเก็บกู้และจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าขณะเกิดเหตุนะคะพบคนร้ายที่ก่อเหตุจำนวนหนึ่งคนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีดำเดินออกมาจากฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นตลาดเสรีจากนั้นได้ขว้างระเบิดข้ามรถบรรทุกซึ่งขณะนั้นค่ะกำลังขับผ่านจุดเกิดเหตุพอดีและได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นหนึ่งครั้งมีกลุ่มควันพวยพุ่งเห็นได้ชัดหลังก่อเหตุค่ะคนร้ายได้วิ่งกลับเข้าไปฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นตลาดเสรีและอาศัยความมืดบริเวณดังกล่าวหลบหนีไปค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะ เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการติดตามไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุจำนวนสองคนที่ปรากฏตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้ได้ค่ะด้านการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพื้นที่และประชาชนที่จังหวัดยะลาเจ้าหน้าที่ก็ประจำด่านตรวจยังคงตรึงกำลังในการป้องกันเฝ้าระวังการก่อเหตุซ้ำเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กลับคืนมาด้านพลตำรวจตรีณัฐกร กาญจนาภรณ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกจุดตรวจทุกฐานปฏิบัติการนะคะเพิ่มความเข้มในการรักษาที่ตั้งโดยเฉพาะการออกลาดตระเวนพื้นที่รับผิดชอบและสามารถตอบโต้สถานการณ์ได้ทันทีเน้นการรักษาความไม่ประมาทในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายพร้อมกับดูแลประชาชนในพื้นที่ให้มีความปลอดภัยโดยทางหน่วยข่าวความมั่นคงได้แจ้งเตือนให้ทุกพื้นที่เฝ้าระวังการก่อเหตุเพื่อลดความสูญเสียโดยเฉพาะห้วงเดือนรอมฎอนรวมถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้ที่เป็นวันครบรอบก่อตั้งพรรค บี อาร์ เอ็น ค่ะ